ถ่ายรูปกับข่อยได้ไหม ไปมันแย่งไป
เอิ้นมาหยังสิว่า
ถ่ายรูป
ระวังมันดึงโทรศัพท์เด้อ
เออ สีแดงๆเนาะ
เอิ้นมาหยังเอิ้นมาบ่ให้กินสิว่าเลย
บ่ได้เอิ้นก็ท่วงซื่อๆ โอ้ย เป็นยามหนา
เออดึงโทรศัพท์
นี่ข้างหน้าผา เอา ก็มาสุดแค่นี้ โอ้ ก็ปิดไว้ ภาพสลักนุ่นต่ำ วาย ไปไม่ได้ ล่างเป็นหน้าผาแล้ว โอ้กัมพูชา Cambodia Cambodia จุกรู ขึ้นไปอีก ไป